ใบมะกรูดเฮาเบิดบ่ ว่าสิผัดพริกแกงขิงกากหมู เก็บมาจักสองสามมื้อก็ได้ดอก คั่วจนน้ำเบิดพู้นแหล้วน้ำมันจั่งสิ จั่งไม่ได้กระเด็น แต่สมาติดหม้อ มันคนไปเรื่อยๆแบบนี้ มันคน หลังจากน้ำมันเบิดแล้วกะสีน้ำมันกะสีออกนะคะ อืมเราจะได้น้ำมันใช้เยอะเลย น้ำมันออกแล้ว ผัดพริกแกงขิงกากหมู ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินยามใดก็ได้ ใส่ถุงซีลไว้ แต่ว่าใบมะกรูดติ ถ้าเราไปเอาอยู่ เออ โอ้ให้เจ้าของ กระทะกระซาใจมาก นี่น้ำมันหมูกำลังจะเริ่มออกแล้วคนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ น้ำมันเริ่มออกแล้วพี่น้องอุ้ยสวย คนไปเรื่อยๆจน จนมันเหลืองเพราะว่าทานกับเสียวออกอันนี้อ่อนๆไฟอ่อนนะคะ นี่ กากหมูห้ากิโล น้ำมันหมูเริ่มออก ได้หลายเติบพอได้ใส่ น้ำมันซื้อแพงหลาย ขวดละหกสิบเจ็ดบาทละเย็น โปวดโพ ยังก็
หกเจ็ดสิบ
กุก ยังกับแพงเอ้ยมามากันสิขึ้นล่ะ
อันนี้ของอันอันนั้นดอกนี่แบบราคาถูกจังเนี่ยเนี่ยหกสิบ
มามาก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้นน้ำมันน้ำมัน พัดก็ขึ้นน้ำมันรถก็ขึ้น อีหยังก็ขึ้นหมูก็ขึ้นโว้ย จมก่อน
มาก็ห่อเลยเจ็ด
มามาก็ขึ้นเจ็ดละ ตายตาย
กินเกลือกินข้าวเหรอ กินเกลือเลย
เกลือยังสอบละห้าสิบบาทคือเก่าอยู่ จักหน่อยก็สิสอบละร้อยแล้ว ผู้มากินเข้มก็สิบ่ได้กินเข้มแล้วบัดนี้เกลือน้ำปลาก็ขึ้น กินเข้มก็สิยอมกินเกลือ
โอ้บุกล้าซื้อถึงอยู่เป็น หกเจ็ดสิบห้า แต่เราเลยนั่นเลย
ผัดเรื่อยๆให้เหลืองเหลือง อืม
เราเราไม่ใช่เนื้อ ใช้ก็มีแต่วันเดียวเที่ยวมากินนี่
<laughs> ผัดพริกแกงกากหมู เจียวให้มันแห้งๆเหลืองๆ มันจึงผัด ต้องมาตำพริกแกงอยู่ น้ำมันข้น เพื่อบ่ให้มันกระเด็นนะ เออโอ้ยฟงใส่เจ้าของ ดีไฟลงนะคะนี่กากหมูสิใหญ่แค่นี้ นอกนั้นจะเป็นน้ำมันหมดเลย ดีไฟลงนี่อ่อนๆนะคะ ห้ากิโลก็สิได้อยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวสิมาตำ ตักออกไว้สักพักนะคะสิมาตำขิง พริกแกง เตรียมผัดนะคะ เดี๋ยวเอาออกพักไว้มันเย็นจักหน่อยก่อน สวยมากเลย เหลืองกว่านี้ก็น้อยนึง ตำพริกแกงกระเทียม แล้วก็ขิงใส่นะคะ พอได้ผัด ผัดขิงเหมือนว่า ถ้ามีกระชายก็ใส่กระชายได้แต่ถ้ามันเป็นพริกแกงมันเข้ากันกับกระชาย แต่ว่านั่นสีบ่มีกระชายนะคะ นี่ดีไฟลงอ่อนๆเอาถ่านออกนะคะใส่เตาถ่านนะคะถ้าใส่เตาแก๊สนี่มันใหม่เลยนะปัน พอแล้ว ตักออกมาผัก ให้มันเย็น หากิโลได้สักนี้แล้วค่ะ ผัดทีเดียวนี่ก็ได้นิดเดียว แต่ว่าน้ำมันจะเยอะเพราะว่าเราสั่งน้ำมัน น้ำมันงามมาก ไปตำกระเทียมกันค่ะ เว้ยตำ กะกะตำขิงกับอันพริกแกงนะคะบอกผิด พริกลงไป ขิงหั่นแว่น เอาไปตำนะคะ กระเทียม ลงไปเลย พริกแกงลงไป ตำ เรียบร้อยไปผัดกัน มาเก็บมะกรูดสู่ชีวิตกันค่ะ <laughs> ใบมะกรูดสู่ชีวิต แทบจะไม่มีใบให้เก็บแล้ว <laughs> ที่มันปลูกยากปลูกซ่า
อาจารย์คนนี้ เปิดจะเอาไป ดี
ผัดจนแห้ง เสร็จเรียบร้อย ผัดจนแห้ง ผัดพริกแกงขิงกากหมู เรียบร้อย อร่อยเวอร์